ทีนี้ถัดไป ตัวใหม่ก็คือ ยูกลีนานะคะ ยูกลีนาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเหมือนกันนะคะ เขาดำรงอย่างไรเราไปดูนะคะรูปร่าง นักเรียนยูกลีนาแปลกกว่าตัวอื่นก็คือมีส่วนที่เป็น สีเขียว นะคะมีคลอโรพลาสต์ถ้ามีคลอโรพลาสต์เป็นไง สร้างอาหารได้เองนะคะ อันนี้เป็นภาพจริงจากกล้องจุลทรรศน์นะคะยูกลีนา มีรูปร่างเขาบอกว่าคล้ายใบโพธิ์นะคะมีหนวดนะคะนักเรียน มีหนวดหนึ่งเส้น เล็กมากนะคะเล็กมากๆเหมือนใบโพธิ์เขาบอก นะคะแปลกตรงที่มีคลอโรพลาสต์นะคะส่วนที่เป็นสีเขียว สิ่งมีชีวิตใดมีสีเขียวก็ สามารถที่จะสังเคราะห์ด้วยแสงได้เพราะฉะนั้นสามารถที่จะสร้างอาหารได้เองนะคะ ที่อยู่ก็อยู่ในน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีรูปร่างแน่นอนนะคะ ต่างกับอะมีบาอันนี้ก็จะมีรูปร่างแน่นอนเหมือนพารามิเซียมนะคะ มีหนวด นะคะแต่ไม่มีซีเรียเหมือน พารามิเซียมนะคะ หนวดเอาไว้ทำไร เอาไว้โบกพัด ไปมานะคะไปหาอาหารต่างๆนะคะ รูปร่างเราไปดูนะคะอันนี้เป็นภาพวาดนะคะ ภาพวาดเพื่อให้เห็นชัดเจนนะคะว่ามีอะไรบ้างรูปร่างคล้ายใบโพธิ์นะคะนักเรียนดูมีหนวด หนวดเนี่ยเราเรียกว่าแฟลเจลลัมนะคะ อันนี้เป็นภาพวาดให้เห็นชัดขึ้นนะคะแล้วก็มีหนวดหนึ่งเส้นเราเรียกแฟลเจลลัมนะคะมีจุดเขียวๆเราเรียกว่าคลอโรพลาสต์ นะคะที่เขียวๆอยู่เราเรียกคลอโรพลาสต์อยู่ในอาศัยอยู่ในน้ำอันนี้เป็นนิวเคลียสอยู่นี่นะคะ อันนี้ก็จะมีหนวดหนึ่งเส้นออกมาเฟลเจลัม นะคะโบกพัดไปมา อันนี้เป็นภาพวาดเพื่อให้เห็นส่วนต่างๆชัดเจน อันนี้ก็จะเป็นนิวเคลียสนะคะนิวคลีโอลัสหน่วยพันธุกรรมก็จะอยู่ที่นิวเคลียสนะคะเพราะฉะนั้นพวกนี้มีหน่วยพันธุกรรมนะคะนักเรียนจะอยู่ที่ นิวเคลียส นะคะ เพราะฉะนั้นการกินอาหาร ทำไงมันกินไหมกินเหมือนกันนะคะแต่ ตรงที่เขาก็มี คลอโรพลาสต์นะคะเขาสามารถสร้างอาหารได้เองด้วยนะคะ นี่ดูอันนี้นะคะอันนี้ก็จะมีพารายูกลีน่าหลายตัวด้วยกันนะคะการกินอาหารเขาสร้างอาหารด้วยตนเองได้นะคะเนื่องจากภายในเซลล์นั้นมีคลอโรพลาสต์ คือส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะนี่ยูกลีน่าหลายตัวด้วยกันนะคะซึ่งอยู่สีเขียวนี่ซึ่งอยู่ภายในคลอโรฟิลล์นะคะ มีคลอโรพลาสต์ซึ่งจะมีคลอโรฟิลล์อยู่ภายในเซลล์นั่นเองนะคะแล้วก็ดูดอาหารจากน้ำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันสร้างอาหารได้เองและมันก็ดูดอาหารด้วย เพราะฉะนั้นในการเคลื่อนที่เป็นไงแต่ถ้าภาพอย่างนี้นักเรียนมองไม่เห็นเฟลเจลัมนะคะหรือหนวด นะคะแต่ถ้าขยายให้เห็นเซลล์เดียวก็จะเห็นหนวดเล็กๆนะคะ ถ้ามองอย่างนี้มันก็จะกลืนไปกับน้ำนะคะจะไม่เห็น เพราะฉะนั้นในการเคลื่อนที่เขาก็ใช้หนวดของเขาโบกไปมานำทางไปนะคะแล้วก็ลำตัวก็เคลื่อนที่ตามไปด้วย รู้จักอะมีบานะคะ รู้จักพารามิเซียม รู้จักยูกลีนานะคะ อะมีบารูปร่างไม่แน่นอนพารามิเซียม เหมือนรองเท้านะรูปร่างแน่นอนมีซีเรีย ยูกลีนาเหมือนใบโพมีหนวด มีหนวดหนึ่งเส้นเฟลเจลัมนะคะ เอาไว้โบกพัดในการเคลื่อนที่นะคะ ถัดไปเราไปดูการเคลื่อนที่ของยูกลีนานะคะ การเคลื่อนที่นักเรียนดู ภาพขวามือเป็นภาพภาพจากกล้องจุลทรรศน์นะคะภาพซ้ายมือเป็นภาพวาด นะคะมีส่วนที่เป็นโคลโรพลาสต์นะคะมีนิวเคลียส หน่วยที่บรรจุพันธุกรรมต่างๆเอาไว้นะคะ อันนี้ก็เป็น หน่วยที่บรรจุน้ำ contractile vacuole นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฟลเจลลัมหนวดเส้นยาวของเขานะคะนักเรียนดูในกล้อง มองไม่ค่อยเห็นนะคะเนี่ยลูกศรชี้ก็คือ แฟลเจลลัมนะคะ หนวดมองไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นใช้หนวดยาวๆเนี่ยเส้นเดียวในการเคลื่อนที่นะคะอันนี้เป็นภาพวาดให้เห็นนะคะ อันนี้เป็นเซลล์เพียงเซลล์เดียวนะคะเซลล์เดียว อันนี้ก็จะมี โคลโรพลาสต์อยู่ภายในโคลโรพลาสต์ก็จะมีคลอโรฟิลล์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็สังเคราะห์ด้วยแสงก็ได้นะคะ แล้วมันก็กินอาหารอื่นด้วย แล้วเวลากินอาหารมันก็ใช้แฟลเจลลัมนี่โบกพัดเข้าร่องปากของเขานะคะ อ่าทีนี้เราไปดูการแลกเปลี่ยนแก๊ส นะคะ อันนี้เป็นภาพก็เหมือนกันนะคะ นำออกซิเจนเข้าสู่เซลล์ นำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเซลล์เหมือนกันนะคะ นักเรียนสิ่งมีชีวิตทุกชนิดนะคะไม่ว่าพืชหรือสัตว์หรือเซลล์เดียวหรือหลายเซลล์ ก็จะมีการหายใจ นะคะหรือการ แลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ ใครไม่แลกเปลี่ยนแก๊สมั่งที่นั่งอยู่มีไหม มีนะถ้าไม่ ถ้าใครนั่งไม่แลกเปลี่ยนแก๊ส ก็แสดงว่า ไม่มีชีวิตแล้วนะ นิ่งแล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องอมีการแลกเปลี่ยนแก๊สอยู่ตลอดเวลาหรือก็คือการหายใจนั่นเองนะคะ โดยการเอาออกซิเจนเข้าไป นะคะไปให้ใคร ไปให้เลือดนะคะไปให้ปอดในการฟอกเลือดนะคะ ให้เลือดดำเป็นเลือดแดง แล้วก็เอา คาร์บอนไดออกไซด์นะครับปล่อยออกมานะคะโชคดีที่ว่าโลกเรานั้นมีพืชอยู่มากมายพืชก็นำเอา คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยไปสังเคราะห์ด้วยแสงใช่ไหมแล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมาให้เราเพราะฉะนั้นก็จะเกิดการหมุนเวียนอยู่ นักเรียนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมออกซิเจนไม่หมดไปจากโลกนี้ ใช่ไหมนะคะมันก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นพืชนี่ก็เหมือนเป็นปอด เป็นปอดของโลกนะคะฟอก อากาศให้เรานั่นเองนะคะ อันนี้คือพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะคะอันนี้ก็เป็นมองเห็นแฟลเจลลัมไหมหรือหนวด ไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้เป็นภาพจริงนะคะ ทีนี้เราไปดูพวกสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์
ไม่ค่อยสมบูรณ์เลยมีเส้นเดียว
หลายเซลล์ที่ควรรู้จัก นะคะ